นี่มันคืออาการของหมาอยากไปหาหมอเหรอ ตื่นเต้นจะได้นั่งรถ ขึ้นได้ไหมครับ ครับ ขึ้นไงลูก อุ้มเหรอ เออ อ้วนอึ๊บอู้นี่ตึงตึงตึง โอเคครับ เดี๋ยวมะพร้าวจะไปหาหมอนะครับทุกคน มะพร้าวขึ้นรถแล้ว เป็นไงลูก โอเคไหม หมอสันทำงานหรือยังครับ ตื่นเต้นไหม เวลาไปหาหมอเราก็จะไปกับน้องสองคนนะคะ ก็คือให้น้องนั่งข้างหลัง แล้วเราก็ขับรถไป เดี๋ยวมาดูที่นอนน้อง ที่นั่งน้องเป็นยังไงเนาะ ที่นั่งน้องเป็นแบบนี้ นี่ มะพร้าวกลัวนะคะ เวลาขึ้นรถนางจะกลัว จะเป็นที่นั่งสำหรับน้องหมาในรถนะคะ เป็นเหมือนกล่องกล่อง แล้วก็เอาผ้าปูอีกทีเพราะว่าน้องขนร่วงเยอะมาก โอเค ไปหาหมอกันนะครับลูก ตอนนี้มะพร้าวถึงโรงพยาบาลแล้ว โอเค พาลงได้ไหมครับลูก มะพร้าวลง อ่ะลงมาลูก ไม่ต้องกลัว เดินลงมา เดินลงมาเลย เดินลงมาก่อน เดินลงมา โอเค ขับ เดิน เดินหาหมอ เดินไปกับแม่ โอเค เก่งมาก เก่งมาก เดิน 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 เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ลูก ไม่ต้องให้แม่อุ้มนะ โอเค เก่งมาก เก่งมากครับ อ่ะ เก่งมากลูก เดินมา เดินมา โอเค หนูเดินเข้ามา
อันนี้ทำอะไรคะคุณแม่
โอเคทุกคน มาติดตามอาการค่ะ
ขอติดตามอาการชื่อ
มะพร้าว
มะพร้าว
ถึงหาหมอแล้วมะพร้าวก็ยังง่วงอยู่เลยดูสิ โอ้ไม่เป็นไรนะลูก หมอตรวจแล้ว หมอตรวจแล้ว กินยาอีกอาทิตย์หนึ่งนะ โอเค โอเค ถึงบ้านแล้วนะคะ <laughs> นี่ทุกคนดูมะพร้าว มะพร้าวใจจดจ่ออยากเข้าบ้านมาก เมื่อกี้แม่ปล่อยมะพร้าวไว้คนเดียว ให้มะพร้าวเฝ้ารถ นางก็ชะเง้อชะแงหาแบบว่าแม่ไปไหนแม่ไปไหนแม่ไปไหน หนูกลัวหนูกลัว โอ้ดูทุกคนดู ใจเย็นลูก ถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ โอเค ถึงหน้าบ้านแล้วไปเปิดประตูให้พร้าวเข้าบ้านกันดีกว่านะ เด็กดีกู๊ดบอยเป็นยังไงไหนไหนอยู่ไหนอะลูก เป็นไงเป็นไงบ้างเป็นไงไปหาหมอมาฮะเป็นไงเป็นไงโอ้โห แม่ครับ ขอลงได้ไหมแม่ อย่าแกล้งผม โอเคลูกเดี๋ยวแม่ให้ลงนะแม่ไปเปิดรถก่อนนะลูก เอ๊ะ ได้แต่มะพร้าวขึ้นไม่ได้ โอเค กู๊ดบอยเด็กดี ถึงบ้านแล้วครับทุกคน ดูซิถึงบ้านแล้วมะพร้าวไปทำอะไร หนูไปทำอะไรลูก ไปกินน้ำ นั่นไง หิวน้ำตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ถึงบ้านแล้วครับ หายใจปกติลูก ไม่ต้องตื่นเต้นนะ โอเค ถึงบ้านเราแล้วครับลูก